เตือน จัดฉากนอนตายข้างถนน จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ทีมงานรัฐบาล ประสานหน่วยงานสอบแก๊งรับจ้างจัดฉากแกล้งตายบนถนน เชื่อทำเป็นขบวนการ ด้านรองโฆษกสำนักตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เผยสั่งสอบข้อเท็จจริง หากพบจัดฉากมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ พลตำรวจเอกกฤษณะ พัฒนเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยถึงกรณีการแชร์ภาพและคลิปวิดีโอ คนเสียชีวิตบนท้องถนน ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในสังคม ในหลายสถานที่ว่าจากภาพปรากฏว่าผู้เสียชีวิตในหลายคลิปนั้น แต่งกายเหมือนกันและมีรูปร่างหน้าตาหน้าตาคล้ายกัน ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็ได้ถูกส่งต่อข้อมูลหรือแชร์ไปอย่างแพร่หลายในวงกว้าง ทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความหวาดกลัว ตื่นตระหนก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้วงสถานการณ์ฉุกเฉิน และการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริง ในกรณีดังกล่าว รวมถึงตัวผู้เกี่ยวข้องทุกราย หากพบว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ หรือเป็นความผิดจริง จะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายกับผู้กระทำความผิด หรือผู้ที่เกี่ยวข้องทุกรายการต่อไป ทั้งนี้หากตรวจสอบพบว่าเป็นความผิดจริง การกระทำดังกล่าว ในลักษณะการผลิตและเผยแพร่ข่าวปลอม หรือบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร ทำให้เกิดความตื่นตระหนก เกิดความสับสนวุ่นวาย โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉิน เป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบสี่ วรรคสอง และวรรคห้า มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเป็นความผิดฐานฝ่าฝืนข้อกำหนดประกาศ หรือคำสั่งที่ออกตามความมาตรา เก้า แห่งพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองห้าสี่แปด มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กล่าวต่อว่า ในปัจจุบันที่พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ง่าย ขออย่าหลงเชื่อ ไม่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลจนกว่าจะตรวจสอบถูกความถูกต้องของข้อมูลข่าวสารให้ชัดเจนเสียก่อน เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนกในสังคม เพราะปัจจุบันนี้มีข่าวปลอมเกิดขึ้นทุกวัน นอกจากนี้หากพี่น้องประชาชนมีข้อมูลหรือเบาะแสการกระทำความผิด สามารถแจ้งไปยัง คอลเซ็นเตอร์ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านนางสาวทิพานันท์ สิริชนะ ข้าราชการการเมือง ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีนี้ว่าต้องเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องทั้งกระบวนการคือ ผู้รับจ้าง ผู้ว่าจ้าง และผู้นำเข้าข้อมูลในสื่อโซเชียล อาจเข้าข่ายฝ่าฝืนข้อ สิบเอ็ด แห่งข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด เรื่องมาตรการเพื่อไม่ให้มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอันทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท และความผิดตามมาตรา สิบสี่ พรบคอมพิวเตอร์ ฐานนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนโดยทุจริต ข้อมูลอันเป็นเท็จที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนก แก่ประชาชน มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำและปรับ แล้วแต่พฤติการ นส.ทิพานันกล่าวว่าขอฝากเตือนประชาชนที่พบเห็นภาพในลักษณะดังกล่าว ขอให้หยุดคิดและตรวจสอบที่มาที่ไปของแหล่งข้อมูล ที่นำภาพและคลิปมาเผยแพร่ก่อนรีบส่งต่อ ซึ่งอาจตกเป็นเครื่องมือในการสร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย บั่นทอนกำลังใจของผู้ปฏิบัติหน้าที่ ที่น่าเป็นห่วงคือ เยาวชนอาจเกิดการลอกเลียนแบบพฤติกรรมนี้ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้